大きな声で呼んでおくれよ。もう悩み半分解決し。
เอาละก็สวัสดีน้องทุกคนอีกครั้งนะ วันนี้พี่ก็อยู่กับรถถังที่มีมที่สุดในปี 1944 เลย ชื่อของมันก็คือ Sturmmörser นั่นเอง เจ้า Sturmmörser 38 เซนติเมตรหรือที่พี่เรียกว่า Sturm Tiger เป็นอาวุธโจมตีหนักที่มีจุดประสงค์เพื่อทำลายป้อมปราการด้วยการยิงเพียงนัดเดียว แนวคิดสำหรับยานพาหนะสนับสนุนทหารราบหนักคันนี้ มาจากประสบการณ์การต่อสู้อย่างรุนแรงในเมืองที่ยุทธการสตาลินกราดเมื่อปี 1942 ในขณะนั้นเวอร์มักมีเพียงแค่ Sturm Infanterie Geschütz 33B เพื่อเอาทำลายอาคาร ซึ่งติดอาวุธเป็นปืนทหารราบหนัก 15 เซนติเมตรและมันเป็นผู้สืบทอดของ Sturm Panzer C หรือที่พันธมิตรรู้จักในชื่อ Bombardier มันได้รับการผลิตตั้งแต่ต้นปี 1943 โดยพื้นฐานแล้วนี่เป็นเวอร์ชั่นปรับปรุงจากการออกแบบก่อนหน้านี้ โดยติดตั้งปืนแบบเดียวกันในตัวถัง Panzer 4 พร้อมการป้องกันที่ได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติมเป็นอย่างมาก แม้ว่า Bombardier คันนี้นะจะมีเกราะที่หนากว่ารุ่นก่อนๆแต่พอถึงปลายปี 1943 อาวุธต่อต้านรถถังของทหารราบก็ได้รับการปรับปรุงเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก และเวมักก็ยังมองเห็นความต้องการของยานเกราะหนักติดอาวุธ โครงการ Sturm Tiger จึงถือกำเนิดขึ้น ในตอนแรก Sturm Tiger จะใช้ปืนครกขนาด 210 มิลลิเมตร ยังไงก็ตาม เนื่องจากความล่าช้าในการผลิต อาวุธนี้จึงไม่ได้รับการใช้งานในขณะนั้น และถูกแทนที่ด้วยเครื่องยิงจรวด 380 มิลลิเมตรแทน ที่ดัดมาจากเครื่องยิง Depth Charge Kriegsmarine ยานพาหนะนี้บรรทุกกระสุนได้มากสุดถึง 14 นัด และยังมีเครื่องยิงจรวดขีปนาวุธระยะสั้นที่ขับเคลื่อนด้วยจรวดพร้อมประจุระเบิดแรงสูง ซึ่งส่วนใหญ่จะเอาไว้ใช้อาคาร และสามารถเจาะคอนกรีตเสริมเหล็กได้หนาถึง 2.5 เมตรเลยทีเดียว ในกันยายนปี 1943 ทางกองทัพมีแผนสำหรับการผลิตตัวถังหุ้มเกราะของ Tiger One ใหม่สำหรับ Sturm Tiger โดยเฉพาะ แต่ยังไงก็ตามความล่าช้าที่เพิ่มขึ้น และการขาดแคลนวัสดุทำให้เขาต้องเอาตัวถัง Tiger One ที่เสียหายที่มีอยู่ มาดัดแปลงเป็นตัวถัง Sturm Tiger จน 3 คันแรกเนี่ยเสร็จสมบูรณ์ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 1944 และการผลิตเต็มรูปแบบไม่เคยเกิดขึ้นจนกระทั่งเดือนสิงหาคมในปีเดียวกัน ในท้ายที่สุดแล้วมี Sturm Tiger เพียง 18 คันเท่านั้นที่ถูกผลิตโดยบริษัทอัลเคจในเบอร์ลินนะ ใน War Thunder เนี่ยพี่ก็จะลองใช้มันในแบบที่มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาซะหน่อยนะ ถ้าพร้อมกันแล้วจะมัวรออะไรกันอยู่เล่า
แหละไม่ได้คุยกันแล้ว
มีป่ะแบบซี่มันน่าจะมีแต่แบบโซน E อ่ะ E กับ F อ่ะทั้งแถบอ่ะ
โอ้ยเหี้ย Sturmmörser ยิงแล้ว
โบะเอ้ยโอ้ย
เวนนะเหี้ย
ไอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยิงได้ไงอ่ะ
คำนวณให้ไง
ไม่เห็นเป้าแล้วเหรอ
นี่จะบอก
ไอ้
ไม่เห็น
ไม่เห็น
เหี้ย
ผมเห็นผมเห็นแบบ
ATGM ไอ้
สองคนแม่ง
เหี้ย
เหี้ย
มันวิ่ง มันวิ่งมารับเลยไอ้เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยทีเจ็ดสองด่าพ่ออะไรเงี้ย
ผมต้อง
เฮ้ยโดนโอ้
เก่งจังวะ
โห
จะได้
เหี้ย
เปลี่ยนคนเดือดจริงว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไง
เก่งเกิน
ผมเลยไม่จุดนึง
เราจะทันไหมอะ
ปรับระยะ100 100มันใกล้แค่ไหนวะ100นี่มันประมาณ
ใครส่งอะไรให้ผมวะ
ไอ้ต้นสักขนาดกูได้ปะเนี่ย
เนี่ยประมาณเนี้ยผมอยากได้ มันงั้นก็ตรงเนี้ย
กันเลยวะ โอ้ดันยาวเลยอ่ะ คุณเฮง เตรียมระยะประชิด มาแล้ว
โอ้
โอ้โหเจ๊ได
โดนเหรอ
โอ้
สวย คุณเฮงคุณเฮงคุณเฮงเล็งคุณเฮงเล็งบอกไว้คุณเฮงเล็งเจ๊ได
หืม
ตรงเนี้ย คันหนึ่ง มึงออกไปตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายได้บอกว่า
Roger Roger
มันหันไม่ได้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 ไอ้ได้อยู่ด้วยว่ะตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายมันหันตูดอยู่มีสองคันมีสองคันมันยิงเล่นกันอยู่มันยิงเล่นกันอยู่
Roger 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 ไม่รู้ระยะไม่รู้ระยะ
แต่ระวังนะแต่ระวังนะแต่ระวังนะคันเห็นไหมนะเห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้วเห็น ไม่รู้ระยะไม่รู้ระยะเท่าไหร่
อย่าไปวัดอย่าไป
ว่าหยาบ สัก
ไกลมาจะได้ไม่เห็นไม่ได้ว่าหรือเชื่อ
300ไปอ่ะ อ้า
รีบถอยเร็ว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 รีบ
ว
ถอยมารีบถอยเร็วรีบถอยเร็ว
Roger Roger Roger
เท่าไหร่เท่าไหร่300ใช่ไหม300ใช่ไหม
ไม่300ผมอยู่ใกล้คุณเองผมอยู่ใกล้กัน ตี300ก็เยอะเกินไปนะเมื่อกี้ตีแตกหัว
เล็งรอเล็งรอเล็งรอถนนเสร็จแล้วเล็งรอ
บอกแล้วต้องเอามันระยะประชิด300 เกินอย่าไปเอา 200โอเค250
แต่ระยะชิดมันจะมีปัญหาเรื่อง reload ด้วย
stand by stand by โหลดอยู่ครึ่งทางโหลดอยู่ครึ่งทาง
เก็บมามารีบเล็งรีบเล็ง
เล็งรู stand by 200 stand by range stand by ปืน stand by
รออยู่ในรู
ไฟไปไกล
อุ้ยเชี่ยเลยชิบหายแล้ว
ไม่เลยกระสุนมันไปถึงช้าไป กระสุนมันถึงช้าไปไม่เลย
ตรงไหนตรงไหนขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ ตรงรูใช่ไหม
วัดข่าวอีเมล
กูได้พลาดไม่ได้แต่ผมตึกโคตรเยอะ
สายแตก
จะได้ถนนหลักมาเตรียมเมฟ จะได้เส้นนี้ดักเส้นนี้ดักเส้นนี้
เล็งต่ำไว้นะคุณ
2 A4 ปะวะ
เล็งต่ำเล็งต่ำ
กำลังออกกำลังจะออกกำลังจะออก
ไม่ได้ไม่ได้ มันหันหน้ามันหัน
มาแล้วจะได้
ร้อย
CV สวย
โอ้ยหงปิด
อันนี้แหละของชอบเลย
โอ้ยเสือโอ้ยเสือ
สรุปเมื่อกี้เราเล่นเซตอะไรวะเนี่ย
เอา
จะได้ซอฟต์โบหลัง ไม่ทันละ
ไม่ทะลุไม่ได้หรอก
ใช่ป่ะ
มั้ง
80 80ถอยเถอะถอยเถอะ
ผมกำลังไป
ไปซีได้ช่วยอะไรไม่ได้นะ
อืม ไม่ทันนะ
นอนเพน72
ยื้อไว้จะได้ยื้อไว้
ผมอยาก ได้ระยะเนี้ยใครได้มั่ง
ครับพี่
ระยะเนี้ย
โอ้มันขึ้นมาไม่ทันแน่
เอาแล้วมึงจะหันค่ายกูทำเหี้ยอะไรเรา
เฮ้ย โอ้ยเกินไปจะได้เกิน
ได้
โอ้หวานเลยเฮียด่านเนี้ยหวานเลยอ่ะจะได้ลองดูเป๊ะเลยลองดูก่อน
ไปอะ
สี่
1 minute later.
ไปไหนวะ
เดี๋ยวนี้
ไอ้หน้าเทอรี่ไม่ใช่ไม่นับมันจะได้ไปไหนวะไม่เห็นเลย
What
ไปแล้วนะ
กระสุนผี
ไปตั้งนานแล้วด้วย
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยอ่ะ
What the fuck
ปล่อยทางนั้น
นิ่งจริงอะนะ
เป็น ยิงเท่าไหร่อะ
3,000ครับก็มาอีกทีก็
3เลยเหรอโอ้เชี่ย
ถ้ายิงตอนนี้อาจจะได้2 คันนะ
ไฟมาไง
ไฟ
เหี้ยไอ้ตัวสั่งเป็นวันอะมันจะถึงอะ
1 hour later.
โดนไหม
เต็มหัว
เต็ม
มันเต็มเลยเต็มเลย
ระยะเดิมระยะเดิม
3,000 ผมไม่ได้อ๋อไม่ใช่โดนไหม
เฮียเต็มเต็ม
เต็มหัว
เต็มเต็ม
พร้อม
ไป ชิบหายมันออกว่ะ
ไฟอะมาไก
มันก็ใจแข็งนะมันไม่หลบเลยนะ
มันนึกว่า artillery ธรรมดาเว้ย
มันไม่รู้เรื่องไง
มันนึกว่า artillery มั่ว
เฮ้ยแต่มันเกินระยะ
สไลด์ต่อไป
ๆ
เกินระยะ 2,300
ซีบีดีสี่บีไอ้บักซี่ยิงเช็คก่อน
ขอ 2,300
ผมมันได้เอาบีมดีมา
เอาไม่ได้มาใช่ ไหม
2,300 stand by
ไป
Stand by
สาม
เฮ้ยแล้วเจ็บผ่ามึงมาอะไรตะกูเนี่ย
เดี๋ยว
ไฟ
ไปแล้วเนี่ย
เลย
เรามาสามเลย
ระยะตำแหน่งเป๊ะขอขวานนิดเดียวขอขวานนิดเดียวจริงๆลงนิดเดียวขอลงนิดเดียว
ไฟอ่ะ
กดตาม
มันเดินหน้าถอยหลังโอ้ยโหจะได้ไม่ได้ใกล้เลยว่ะต่ำไปเยอะเลยอ่ะ
ขอ mark ใหม่
Stand by
มาแล้ว
ไฟ
stand by มันยิงไปแล้วมันยิงไปแล้ว
ยังไม่เห็น ตามหน่อยตามหน่อย
ไม่
เลยอ่ะ ผมเมาส์ลงหน่อย
เราขยับมาซ้ายอีก
Fire
ไม่ต้องขยับซ้าย
ถึงยังไง
ดีแค่1,300นะ
ตามไปจ้ะ
เจ้าสูไหม
Roger.
ระยะเดิมไม่ใช่ดิตำแหน่งเดิมแต่ว่าขอระยะต่ำไป
อีกนิดนึงนะยันนี่เลยเนี่ย
Fire
มัน
ไม่ไป
ไปเชี่ยมันเลยไปเยอะเลยวะ
The hell ขยับนิดเดียวแม่งเลยไปเยอะเลยเว้ย โอเค ready to fire fire
สบาย
Fire
ไอ้นั่นมันก็นิ่งให้เรายิงนะ
เหลือ 5 นัดสุดท้ายเหลือ5นัดสุดท้ายมันก็คิดว่าเรายิงคงยิงไม่โดนนะแม่งก็เป็น artillery โง่ๆอ่ะ
ไฟ
อ้า
เต็ม
โคตร